เอาเอาจะออกแล้วลูกจะออกแล้ว
นิดนิด
ออกแล้วลูกเอ้ยอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวลูกเอ้ยเอาเอา
ทำไมต้องพากูมาลำบากแบบนี้ด้วยวะ ไปทำวิจัยด้วยอื่นก็ได้มั้ง
เอานะอันนี้เป็นหัวข้อวิจัยเลยนะเว้ยและอีกอย่างกูเนี่ยคนพื้นที่ แล้วกูก็อยากทำอยู่แล้วเรื่องชาติพันธุ์ของตัวเองอะ สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีสวัสดี
คุณยังยีสบายดีครับพ่อ
สบายดีเจเป็นนี่ในเจเจเรียน
โอ้ชิวพ่อเรื่องเรียน อันเพื่อนฉันชื่ออาร์ตเฮ้ย
สวัสดีสวัสดี
ช่วยฉันท่อวิจัย
อ๋อ
เฮ้ยตอนไหนเนี่ย
เอ้ยไอ้ต้น
เออดีพี่สวัสดีพี่สวัสดีพี่
แหมเจอกันเลยเว้ย
จริงๆแล้วอ่ะคนชองอ่ะก็ไม่ต่างอะไรจากชาติพันธุ์อื่นหรอกเว้ยเพียงแต่ว่าพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้ว แต่พวกพิธีกรรมส่วนมากของพวกเราเนี่ยมันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกป่าพวกเขาแล้วก็รวมถึงแบบพวกผีปีศาจอะไรอย่างงี้ด้วย กูเชื่อเลยนะเว้ยอาร์ตถ้ามึงศึกษาเรื่องของพวกเราจริงจังอ่ะว่ามึงชอบแน่เพื่อน บ้านเราประเพณีเราชุมชนเราอะไรเงี้ย มันจะมีประเพณีอะไรไหมพวกเรา
อ่าน้องวันนี้พี่จะมาสอนถอดหมวกมันใช่ไหมหมวกมันก็คือไอ้ไอ้พวกใบเนี่ยที่มันบานออกมาแล้วเราก็ดึงมันออกมา
อ่านี่กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตบฟักไก่บ้านจ้ะ
ไปน้อง อ้าม อ้าม
ติดด้าน
อ้าม
ยังอีก
อ้าม
ต้น เรื่องแรกคุณจะทอดแท้แล้วเร็วเร็ว
เฮ้ยไอ้ต้นรอด้วยดิ ไอ้ต้นรอด้วยดิเฮ้ย
ไปส่งผมที่บ้านนะพี่ผมคลอดอยู่ตอนนี้
เอาเอาเอา เออออกแล้วเอาเอาออกแล้วออกแล้ว
พอแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว ดีใจไหมว่ามีลูกผู้ชายลูก
ดีใจจ้ะแม่ ลูกแม่
ดูดิ
นี่แล้วว่าที่อามาแล้ว
ใช่เราหลอกเงี้ยหลานอาคนเดียวเนาะ
แต่พ่อมาทั้งนั้นเนี่ย
ไม่เกี่ยวอะ
ก็เกี่ยวดี
พ่อก็ส่วนพ่อนี่แต่ว่าอาหล่อหลานก็ต้องหล่อถูกไหม
อามั่นใจหมด
เจ็บไหมนะ
ไปนิดนึง
อื้อหือ อื้อหือ เจ็บสิ
ไม่ว่าโลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะเว้ย
นี่มันหล่อได้ใครเนี่ย
แต่วัฒนธรรมของเราอะ
หอบลองฮีโร่
ก็ยังสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ยังสืบต่อไปเรื่อยๆ
ได้ไหมครับ ยิ้มนะยิ้มนะหนึ่งสองสาม
นี่แหละ พวกเราคือชอง และชอง ก็แปลว่าคน